สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ หลายๆคนคงจะเคยเจอปัญหา Messenger เข้าใช้งานไม่ได้นะคะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็ใช้งานได้ปกติพอจะเข้าอีกทีก็ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ เวลาที่เรากดเข้าไปที่ Messenger มันก็จะขึ้น Messenger ไม่ตอบสนอง ให้รอรายงานตกลง พอเรากดเข้าไปแล้วก็ยังเข้าไม่ได้เหมือนเดิมเด้งออกทุกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็จะมาแชร์วิธีทำง่ายๆ และก็ใช้เวลาไม่นานนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเข้าไปที่ Google Chrome เลยนะคะเพื่อนๆ พอเข้าไปเสร็จนะคะ เราก็พิมพ์คำว่า Messenger เวอร์ชั่นเก่านะคะเพื่อนๆ พอพิมพ์เข้าไปแล้วก็กดไปที่ Messenger เวอร์ชั่นเก่าเลยค่ะ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ เลื่อนขึ้นไปค่ะ เราก็จะเห็นลิงก์ของ Messenger เวอร์ชันเก่า เราก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ กดดูเพิ่มเติม กดย้อนหลังไปเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนตัวก็ไม่ได้เก่งอะไรนะคะ เพราะว่า ก็เป็นครั้งแรกที่ ประสบปัญหา Messenger ใช้งานไม่ได้ ก็หาหลายๆวิธีจนมาเจอวิธีนี้นะคะเพื่อนๆ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆที่เคยมีปัญหาแล้วเข้าใช้งาน Messenger ไม่ได้นะคะ ก็เลื่อนเข้าไปแบบนี้นะคะ เราก็จะเจอเวอร์ชั่นเก่าๆขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็เลื่อนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะ หลังจากเลื่อนไปเรื่อยๆแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเจอ ลิงก์ เราก็กดเข้าไปที่ลิงก์นี้ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะคะเพื่อนๆ พอกดดาวน์โหลดเสร็จ มันก็จะขึ้น ไฟล์แบบนี้นะคะ ให้เรากดดาวน์โหลดอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ กำลังดาวน์โหลดนะคะ เสร็จแล้ว เปิดค่ะ กดไปที่เปิด แล้วก็กดที่ติดตั้งนะคะ มันก็จะขึ้นกำลังติดตั้งแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วกดเปิดค่ะ มันก็จะขึ้นเวอร์ชั่นที่เรากดลิงก์เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเปิดเลยค่ะ กดเปิดเสร็จก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ มันก็จะขึ้นรอสักครู่กำลังติดตั้งนะคะ เสร็จแล้วบันทึกข้อมูลค่ะ ดำเนินการต่อในชื่อของ Facebook นั้นๆนะคะ อนุญาตค่ะ กดตกลงค่ะ แล้วก็กดใช่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ